สวัสดีครับ คลิปนี้ผมพามาดูนะครับ การแก้ปัญหาของไมคร่อนเกจนะครับ ว่ากรณีที่มันขึ้นออยอย่างเงี้ยครับ ออยโซนอย่างเงี้ยมันแก้ไขปัญหายังไงนะครับ อันนี้เป็นของทัตโกแบ็กนะครับหรือยี่ห้ออื่นมันก็แก้ไขปัญหาประมาณเดียวกันนะครับ กรณีที่เกิดขึ้นก็คือการโดนน้ำยา หรืออาจจะโดนน้ำมันแว็กมันดูดกลับมา หรืออาจจะเป็นไอของน้ำมันแว็กมาโดนอย่างเงี้ยครับ มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ ตัวนี้ผมได้แก้ไขปัญหาแล้วเมื่อก่อนมันขึ้นออยนะผมก็พยายามลองหาหลายวิธีมาก แต่ว่าแอลกอฮอล์นี่ผมไปถามพี่ๆในกลุ่มที่เป็นช่างแอร์เขาบอกว่าห้ามใช้นะมันจะกัดเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ ใช้ F9000 หรือว่าจะเป็น Contact Cleaner นะครับ Contact Cleaner ฉีดตัวที่มันทำความสะอาดพวกบอร์ดไฟฟ้านะ แต่ว่าที่บ้านผมไม่มี ผมก็เลยใช้ตัวนี้เห็นไหมมันเขียนว่า คราบน้ำมันฝุ่นเขม่าสิ่งสกปรกนะฮะ ในส่วนที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือเซ็นเซอร์ตัวนี้มันจะเป็นตัวแห้งไวนะครับฉีด เนี่ยฉีดไปประมาณนี้มันก็จะแห้งเลยนะแป๊บหนึ่งครับ ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อ Wolf มั้งครับ มันเป็นสำหรับฉีดพวกหัวเซ็นเซอร์โดยเฉพาะนะครับ หลักการทำนะครับ ฉีดไว้แล้วก็เคาะออก ฉีดเข้าไปหัวในหัวมันแล้วก็เคาะออกเนี่ยครับประมาณสัก3รอบนะครับ จนมันใสนะครับ บางทีรอบแรกเนี่ยมันจะเป็นขุ่นๆเป็นเหมือนคราบน้ำมันเลย แต่พอเคาะไปเคาะมามันก็จะใสพอใสเสร็จปุ๊บห้ามเปิดเครื่องนะครับ ผมใช้วิธีการว่าเอาไปแวคคัมประมาณ10นาทีนะครับ เอาสายเกจดูดเลยอย่างเงี้ยครับ พอดูดเสร็จผมก็เปิดแบบเนี้ยทิ้งไว้แล้วก็วางไว้ทั้งคืนนะครับ พอมาเปิดตอนเช้าปุ๊บ มันขึ้นเป็นสถานะปกติพร้อมใช้งานของมันเลยนะครับ ก็เป็นการแก้ไขปัญหาครับ ประมาณนี้ครับ